อันอันนั้นไงเอ่อเดี๋ยวแปะแล้วอันนี้
เดี๋ยวนี้มีเนื้ออยู่เสียดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
<laughs>
แม่ครัวงกงกทั้งนั้น
เออ ไหนขอดูหน้าแม่ครัวงกงกสิไม่งกพี่ดา
ดึงดึงเอาขึ้นมาเอามาวางข้างบน
นี่ก็ได้เอานี่แปะไม่ต้อง อันนี้แปะอะไรข้างบนไว้ข้างเดียวอ่ะ
ไม่ดึงดึงไอ้เนี่ยดึง พุงปลามาไว้ข้างบน
อืม ทำสัญลักษณ์ไหมอ๋อนี่เป็นพุงปลาเหรอ
พุงปลาอยู่ในนั้นอันหนึ่งของแต้วแล้วก็ของพี่ พี่เปิ้ลอันหนึ่ง
อืม มันต้องทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยอ่ะ
เนี่ยเอานี่แปะไว้ข้างบน อืม เป็นไหนอะไรก็ได้แปะไว้อัน
เย็บกระทงอีกได้อีก
แต้วแต้ว
สองสาม
อืม
ขอชามอันนั้นอยู่
ใบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เอาชิ้นนี้นะพี่พี่เปิ้ล
นี่ พี่ให้พี่พรด้วยนะ
วางข้างบนเลยวางข้างบนเลย
นี่นะ
นะคะ
มีไว้
กล้วยเนื้อพอไหมเนื้อพอไหม
ไม่ไม่อันนี้มีไข่ปลา มีแค่
พอเนื้อ
พอ
สองชิ้นนะคะ
ใส่ไปหมดแล้ว
ใส่ไปหมดแล้ว
เหรอ
อันนี้ได้เพิ่ม
ค่ะก็เลยให้อ่า
เหรอ
เหรอเมื่อกี้ชิ้นใหญ่
อืม
เดี๋ยวก่อน
อืม
ก็เลยจะได้จำง่าย
เอากระทงนู้นมาอีกก็ได้กระทงที่เราเก็บไว้เอามาเอาเพิ่มเลย
เออ
ไหนไหน